อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสตรีมมิ่งนะครับในช่อง Inner Acting เนาะวันนี้ซันก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ 3 ข้อหลักๆนะครับที่เราควรรู้ก่อนที่ จะเข้าวงการบันเทิงนะครับอันนี้เนี่ยซันก็จะมาเล่าในมุมมอง จากประสบการณ์ของซันก็แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่สตรีมมิ่งนะครับเพราะว่าซันจะไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อวิดีโอช่วงนี้นะครับก็เลยลองหันมาทำสตรีมมิ่งดูบ้างละกันนะเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหทำงานแบบทำคลิปประกวดนะครับยังไงก็ถ้ามันมีความรู้นะครับหรือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ตามปกตินะครับหรือว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถามได้นะเกี่ยวกับการแสดงครับเดี๋ยวซันก็จะพยายามตอบให้ละกันนะครับหรือว่าถ้าคลิปไหน ที่ดูแล้วเอ้ยคำถามนี้นะครับของน้องๆเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจนะบางทีเราอาจจะ มาทำเป็นคลิปให้ดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยลองมาฟังสตรีมมิ่งก่อนละกันว่า3ข้อหลักๆเนี่ยที่ควรรู้มันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้เลยข้อ1นะครับนั่นก็คือ เราชอบมันจริงๆหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะเข้าวงการมาหรือว่าอยากที่จะเป็นนักแสดงเนี่ย เราชอบมันจริงหรือเปล่าเราต้องถามใจตัวเองให้ได้ก่อนนะเพราะว่าบางคนอาจจะเข้ามาเพราะว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างชื่อเสียงให้กับเราหรือเปล่านะครับ ความจริงแล้วเนี่ยการเป็นนักแสดงหรือว่าอาชีพในวงการบันเทิงนะครับ มันก็ทำให้เรามีชื่อเสียงได้ระดับหนึ่งแหละถ้าเกิดเราดังนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ดังเราก็เป็นเหมือนกับนักแสดงทั่วไปอะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดังอีกนะครับเราก็อาจจะได้เงินเยอะนะครับแต่ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าคนที่จะเป็นนักแสดงแล้วดังได้เนี่ยมัน มีเพียงไม่กี่คนนะครับ และคราวนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดังอ่ะเราจะอยู่ยังไงถ้าเราไม่ชอบ ฉะนั้นซันถึงบอกว่าอะไรครับถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราต้องรับตรงนี้ให้ได้ก่อนนะว่า เราทำจุดจุดนี้ เราอย่าไปหวังว่ามันจะต้องดังมากหรือว่าได้เงินเยอะมากเพราะว่ามันเป็นส่วนน้อยมากครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบมันสิครับเราจะอยู่กับอาชีพนี้ได้นาน นะครับยังไงก็ฝากไว้ละกันสำหรับข้อแรกข้อนี้นะครับ สำหรับข้อที่2พอเราชอบแล้วเนี่ย เราขยันกับมันหรือเปล่าเรา พยายามที่จะศึกษากับมันหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเข้าไปแล้วอะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงดังหรือไม่ดังก็ตามนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราพยายามหาความรู้ในตรงนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ที่ซันมองเนี่ย ตอนซันเข้าวงการใหม่ๆอะครับ คือถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีเรียนการแสดงเนาะ หรือถ้าเกิดมีเรียนเนี่ยมันก็คือแบบน้อยมากนะครับ คือแบบเราต้องพยายามหาความรู้เองนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยซันมองว่าเอ้ยมันง่ายนะ อย่างช่องของซันเนี่ยก็สอนการแสดงฟรีใช่ไหมครับสำหรับคนที่มาดูคลิปในช่องของซันก็อยากเรียนอะไรก็สามารถมาถามได้มาดูได้นะครับ ก็ เรียนกันฟรีๆไปเลยนะครับ สมัยนี้มันง่ายนะครับ หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย แต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้ในสิ่งที่มันยากขึ้นล่ะ เราพยายามที่จะค้นคว้ากับมันไหม เราเข้าใจจริงๆหรือเปล่าว่าการแสดงจริงๆเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เทคนิคแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไร อย่างของซันก็จะมีสอนบ้างแหละ เทคนิคแบบพื้นฐานบ้าง แบบทำเล่นๆสนุกๆบ้าง หรือว่าแบบอาชีพเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกต่างกันแล้วว่า สิ่งที่เราควรเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคอะครับ มันต้องเรียนรู้แบบเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่การที่เราจะเป็นนักแสดงครับ ผิวเผินอะมันพอได้นะ ถามว่ามันทำงานได้ไหม มันได้ครับ แต่ว่าเราต้องพยายามหาความรู้ให้มากกว่าเดิม อย่างเวลาซันเป็นครูมาสอนน้องๆเนี่ย ถามว่าครูต้องเรียนไหม ครูก็ต้องเรียนนะครับ พยายามไปหาความรู้จากนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ พยายามอ่านหนังสือให้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้มาทำคลิปให้กับน้องๆดู นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ เมื่อเราชอบกับมันแล้ว เราควรที่จะ ศึกษากับมันเยอะๆนะครับ หรือว่า ตั้งคำถามให้ครูก็ได้เพราะว่าครูบางทีครูจะได้บางทีคิดชื่อคลิปไม่ออกใช่ไหมครับ จะได้แบบว่าอ๋อนักเรียนอยากรู้เรื่องนี้อ่ะวิธีร้องไห้ วิธีโกรธอยากเป็นตัวร้ายทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครูก็จะทำเป็นคลิปมาให้เป็นแบบ ทีละอันไปนะครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้จะนานนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคนควรต้องรู้เลยแหละ เพราะว่า หลายคนสังเกตในข่าวมานะครับว่า เฮ้ย คนที่ดังเนี่ย พอเราเข้าวงการมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น อาชีพไหนก็ตาม ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เลยโห ซันเห็นแล้วแบบ เราควรเอาไปคิดนะ อย่างไลฟ์โค้ช อาชีพไลฟ์โค้ชเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพในวงการบันเทิงใช่ไหมครับ อาชีพอะไรอีกล่ะ อาชีพที่เกี่ยวกับการทำรายการ เห็นไหมครับ พอเราดังแล้วครับ เราเก่งแล้วเนี่ย เราต้องรับอีกอย่างหนึ่งให้ได้นะครับ นั่นก็คือ การที่เราจะต้อง เมื่อเราดังนะครับ เราต้องทำใจให้ได้เลยว่า เมื่อเราเป็นกระแสสังคมหรือว่าเป็นที่จับตามองแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะตามมาก็คือ ถ้าเราทำผิดอะไรนิดนึงเนี่ย มันสามารถเกิดกระแสหรือเกิดอาการดราม่าของคนจำนวนมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นที่สนใจมาก ฉะนั้นเนื่องจากเมื่อก่อนละกัน ครูเป็นคนที่ถือว่าติสต์คนหนึ่งละกัน ชอบความเป็นส่วนตัว แต่อยากเป็นดารา มันขัดกันไหม เชื่อว่าแหละน้องๆหลายๆคนอาจจะเป็นนะครับ คนที่ทำงานศิลปะหรือสาขาใดๆก็ตามนะครับ เขาจะมีความรู้สึกที่อยากอยู่คนเดียว อยากเป็นส่วนตัว อยากมีอารมณ์ส่วนตัว อยากทำอะไรก็ทำ แต่เมื่อเราดังแล้วครับ มันทำแบบนั้นมันเริ่มจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ มันจะไม่มีคำว่าส่วนบุคคลส่วนตัว private ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องหายไปละนะครับ ฉะนั้นจำไว้เลยว่าการที่เราจะเป็นศิลปินหรือว่ามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย ความส่วนตัวจะต้องหายไปแน่นอน เรารับตรงนี้ได้หรือเปล่า ชอบก็จริง มีความรู้เยอะก็จริง แต่อยู่กับมันได้หรือเปล่า อยู่ได้นานขนาดไหน ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นจุดชี้วัดเลยว่าเราจะมีอาชีพหรือการทำงานระยะเวลาในวงการบันเทิงเนี่ยได้นานแค่ไหน บางคนอาจจะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะล้มเลิกไปก็ได้ แต่ซันก็อยากจะมาแนะนำว่าบางทีอะครับการที่เราเป็นคนในสังคมอะครับ เราไม่สามารถทำให้ทุกๆคนชอบเราได้ครับ แต่เราจะมีวิธีเรียนรู้ยังไงให้เราอยู่กับมันได้ เราควรจะทำใจให้รู้สึกว่าเป็นกลางเฉยๆ เป็นปกติ ในเวลาเจอกับสถานการณ์นั้นให้ได้ครับ ไม่ใช่เวลามีคนมาด่าเราว่าเราหรือว่าไม่ชอบเรา เราก็จะเลิกเลย อันนี้เนี่ยซันมองว่ามันง่ายไปนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำงานตรงนี้จริงๆเนี่ย เราต้องรับมันให้ได้ครับ มันไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่อาชีพในวงการบันเทิงนะซันมองว่ามันเป็นในอาชีพอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราทำงานประจำ เราอยู่กับสังคมที่ทำงานประจำร่วมกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ เราก็จะทำงานประจำไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม ในวงการบันเทิง หรือว่าอาชีพงานประจำ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็ตาม ทุกที่ครับมันต้อง มีการทำใจให้รู้สึกเป็นกลางหรือวางเฉยให้ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ธรรมะก็คงเขาเรียกว่าคงเป็นอุเบกขาประมาณนั้นนะครับ วางเฉยเป็นกลางนะครับ ไม่รู้สึกยินดี ไม่รู้สึก อะไรนะครับทำให้เป็นกลางมากที่สุด และตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหากับมันได้ แล้วก็อยู่ร่วมกับสังคมตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้น ลองไปคิดดูนะครับ ก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิง มี 3 ข้อนี้แล้วหรือยัง ถ้ามี 3 ข้อนี้แล้วเนี่ย ครูเชื่อว่าซันดีกว่าไม่เรียกครูก็ได้ครับ ซันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะมาเรียนการแสดงหรือว่าอะไร สอบถามได้นะ เพราะว่า บางที เราจะได้มีการโต้ตอบกันมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดแบบเฮ้ยเรียนในคลิปแล้วยังไม่เข้าใจ มันต้องแบบมาเจอกันตัวต่อตัวจริงๆอย่างเงี้ย ก็มาลงเรียนละกัน อยากให้มาลงเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ลงเรียนก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็สามารถเรียนตรงนี้ไปได้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนอยู่ไกลนะครับ ก็เรียนออนไลน์ไปก่อนสบายๆนะครับ ยังไงก็ จำไว้นะครับ ก่อนที่จะเข้าวงการหรือทำงานในวงการเนี่ย3ข้อนี้สำคัญมาก ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ย ซันเชื่อว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ